เพื่อนรักเพื่อนชัง พระยายุทธิษฐิระ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในปัจจุบันมีกูรูหลายคนมักจะพูดว่าความคิดของคุณมักจะเปลี่ยนไปตามอายุและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ในกรณีของสองท่านก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ขอนำเสนอคำสัญญาในวัยเด็กสู่มหากาพย์สงครามหัวเมืองฝ่ายเหนือ ถ้าจะพูดถึงนโยบาย หมุดหมายสำคัญของอยุธยาในการกลืนหัวเมืองฝ่ายเหนือให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วล่ะก็คงต้องนึกถึงความสัมพันธ์ทางเครือญาติ ซึ่งในสมัยของเจ้าสามพระยา พระองค์ได้มีพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่งที่มีเชื้อสายของราชวงศ์พระร่วง หรือทางเจ้าฝ่ายเหนือ เมืองสุโขทัยกรุงเก่าของเรานั่นเองค่ะ และในกาลต่อมาพระนางซึ่งเป็นธิดาของเจ้าเมืองสุโขทัยได้ให้กำเนิดพระราชโอรสองค์หนึ่ง ซึ่งพระราชโอรสองค์นี้เองค่ะ จะเป็นผู้ที่หลอมรวมหัวเมืองฝ่ายเหนือ และในทางกลับกัน ราชโอรสองค์นี้ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งที่พยายามจะขยายขอบเขตขันธสีมาของอยุธยาไปทางฝ่ายเหนือเช่นกัน จนกลายเป็นนโยบายราชวงศ์สุพรรณภูมิ และกษัตริย์ยุคถัดมาต่างก็ให้ความสำคัญ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็เคยผิดใจกับเชื้อวงศ์คนสนิทคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ที่มีพระนามว่าราม หรือที่ภายหลังผู้คนรู้จักกันในชื่อพระยายุทธิษฐิระ ย้อนเวลาไปในช่วงรัชกาลเจ้าสามพระยาแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาลแห่งกรุงสุโขทัย กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ได้เป็นดองกัน มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติ เจ้าสามพระยาก็มีพระมเหสีองค์หนึ่งที่มาจากสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง ส่วนพระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาลเองนั้น ท่านก็มีพระมเหสีองค์หนึ่งเช่นกันค่ะ ที่มาจากอยุธยา เชื้อสายราชวงศ์สุพรรณภูมิเป็นมเหสี เจ้าทั้งสองเมืองได้ให้กำเนิดพระราชโอรสองค์สำคัญที่มีอายุไล่เลี่ยกันสองพระองค์ ทางอยุธยาได้ให้กำเนิดพระราเมศวร ซึ่งต่อไปก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ส่วนทางสุโขทัยได้ให้กำเนิดพระราม หรือที่ต่อไปก็คือพระยายุทธิษฐิระค่ะ พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ หากดูจากพระนามก่อนการขึ้นครองราชย์ย่อมแสดงถึงสิทธิธรรมทางการปกครองเป็นอย่างดี ฝ่ายสุโขทัยให้ชื่อพระราชโอรสองค์นี้ว่าราม อันเป็นชื่อสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ชั้นเหลนกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ส่วนอยุธยาเองก็ไม่น้อยหน้า ให้ชื่อพระนามพระราชโอรสว่าพระราเมศวร อันเป็นพระนามที่มักจะตั้งให้อุปราชแห่งอยุธยา หรือรัชทายาทอันดับหนึ่งเท่านั้นที่จะได้ใช้ค่ะ เรื่องของชื่อหรือพระนามของพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญในการเมืองการปกครองในยุคต่อมา เมื่อทั้งสองพระองค์เติบใหญ่ ซึ่งทางอยุธยามีความพยายามที่จะใช้ระบบเครือญาติแทรกแซงอำนาจสุโขทัยและกลืนสุโขทัยมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งนโยบายหนึ่งที่เจ้าสามพระยาใช้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือ การส่งโอรสที่เป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งให้ไปอยู่กับญาติฝ่ายพระมเหสีหรือส่งไปให้ญาติฝ่ายภรรยาเลี้ยงดูดังนั้นพระราเมศวรจึงได้ไปเติบโตที่สุโขทัยค่ะและได้เป็นพระสหายกับพระญาติโดยเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อายุรุ่นราวไล่เลี่ยกันอย่างพระรามที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะต่อมาเมื่อพระราเมศวรพระชนมายุได้แค่เจ็ดพรรษาก็ถูกสถาปนาให้เป็นอุปราชแห่งกรุงสุโขทัยในจุดนี้เนี่ยนะคะนักประวัติศาสตร์หลายคนก็ลงความคิดเห็นกันว่าอยุธยาน่าจะมีอำนาจเหนือสุโขทัยมาแล้วระยะหนึ่งเพียงแต่ยังไม่ได้ยึดโยงกันเป็นรากฐานทางเครือญาติมากพอเท่านั้นซึ่งการสถาปนาให้พระราเมศวรขึ้นมาเป็นอุปราชแบบนี้ก็เท่ากับว่าเมื่อไรก็ตามที่พระราเมศวรโอรสของเจ้าสามพระยาพระองค์นี้ได้ขึ้นครองราชย์ที่กรุงศรีอยุธยาก็จะมีอำนาจปกครองสุโขทัยด้วยเช่นกันค่ะซึ่งพอมีอำนาจเหนือเมืองแบบนี้ก็สามารถแต่งตั้งขุนนางมาช่วยดูแลต่างพระเนตรพระกรรณได้โอเคค่ะเราอย่าเพิ่งไปเล่าถึงจุดนั้น move on กลับมาตรงที่พระองค์ได้เป็นอุปราชอยู่ที่สุโขทัยตอนขณะพระชนมายุเจ็ดพรรษาซึ่งหลังจากนั้นเพียงแปดปีเจ้าสามพระยาก็ทรงสถาปนาให้พระราเมศวรพระราชโอรสของพระองค์ครองเมืองพิษณุโลกในตอนพระชนมายุได้สิบห้าพรรษาซึ่งภายหลังเมืองพิษณุโลกเมืองนี้ก็จะกลายเป็นราชธานีแห่งที่สองและกลายเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือจะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะพระราเมศวรหรือต่อมาก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้นท่านมาครองเมืองพิษณุโลกตอนพระชนมายุไล่เลี่ยกันกับสมเด็จพระนเรศวรตอนที่ท่านขึ้นมาครองเมืองพิษณุโลกแล้วจัดระเบียบหัวเมืองฝ่ายเหนือเช่นกันซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญมากเลยค่ะที่ทั้งสองพระองค์มีพระชนมายุในการครองเมืองพิษณุโลกที่ไล่เลี่ยกันแบบนี้เราตัดกลับมาเล่ากันต่อในตอนที่พระราเมศวรมาครองพิษณุโลกค่ะพระราเมศวรพระองค์ก็พาพระสหายคนสนิทอย่างพระรามตามเสด็จมาด้วยในบันทึกหนึ่งได้พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์ไว้ว่าพระยายุทธิธิระหรือพระรามเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระราเมศวรหรือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโดยพระยายุทธิธิระมีศักดิ์เป็นลูกผู้พี่แต่ทว่าในด้านอายุแล้วประสูติหลังสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงยกให้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นเสมือนพระเชษฐาพระยายุทธิธิระหรือพระรามได้ติดตามพระราเมศวรช่วยราชการงานหัวเมืองฝ่ายเหนืออยู่เสมอทั้งสองพระองค์ทรงสนิทกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็หลายครั้งในการรวมดินแดนของอยุธยาให้เข้มแข็งมั่นคงจนอยู่มาวันหนึ่งพระราเมศวรซึ่งเป็นทั้งผู้ปกครองเมืองพิษณุโลกและเป็นอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ให้สัญญากับพระรามผู้ที่พระองค์ถือว่าเป็นทั้งน้องและเพื่อนไว้ว่าถ้าพระองค์ได้เป็นกษัตริย์จะตั้งให้พระยายุทธิธิระเป็นอุปราชแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะพระราเมศวรมีพระชนมายุประมาณสิบเจ็ดพรรษาเท่านั้นค่ะต่อมาไม่นานก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเจ้าสามพระยาทรงพระประชวรหนักเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำให้พระราเมศวรมีพระชนมายุได้ สิบเจ็ด พรรษา ต้องกลับไปขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในการครองราชย์ครั้งนั้น ก็ทำให้รวมสุโขทัยและอยุธยาเข้าด้วยกันอย่างมีสิทธิธรรม พระราเมศวรทรงครองราชย์และมีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดี บรมไตรโลกนาถ มหามงกุฎเทพยมนุษย์บริสุทธิ์ สุริยวงศ์องค์พุทธางกูลบรมบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่แปดแห่งอาณาจักรอยุธยา และพระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ อนุชนรุ่นหลังรู้จักพระองค์ในนาม สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หากมองกันดีๆทุกท่านก็จะเห็นว่าพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ในช่วงที่พระชนมายุเพียงแค่ สิบเจ็ด พรรษา ซึ่งถือว่าพระชนมายุยังน้อยค่ะ แต่ก็ไม่เคยถูกท้าทายจากเหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์ใดๆเลย อันแสดงให้เห็นว่าเจ้าสามพระยาได้สร้างรากฐานที่ดีให้กับพระองค์มาตั้งแต่ต้น รวมทั้งญาติวงศ์เองก็ต่าง support เกื้อหนุนพระองค์ ทำให้อยุธยาในยุคนั้นเป็นยุคหนึ่งที่การบริหารการปกครองบ้านเมืองเป็นไปได้อย่างก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นการร่างกฎหมายและออกแบบโครงสร้างการปกครองที่ใหญ่ขึ้นให้สอดคล้องรองรับกับอาณาจักรที่ขยายตัวมากขึ้น ซึ่งก็แน่นอนค่ะ เมื่อหน้าที่ที่พระองค์ทรงแบกรับเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินแล้วไซย่อมเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่าตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์และด้วยอายุวุฒิภาวะที่มากขึ้นตามไปด้วยนั้นทำให้พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าพระองค์ไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพระรามอนุชาของพระองค์ได้ เนื่องจากสายสืบสันตติวงศ์โดยหากพระองค์ทรงยอมให้พระรามหรือพระยายุทธิษฐิระขึ้นมาเป็นอุปราชจริง บ้านเมืองก็อาจจะสับสนและวุ่นวาย เนื่องจากพระยายุทธิษฐิระไม่ใช่คนของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ถึงแม้ว่าพระยายุทธิษฐิระจะมีพระมารดาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิก็ตาม แต่ในสมัยโบราณการนับเชื้อสายนั้นมักจะอ้างอิงจากบิดาเสมอ เมื่อบิดาของพระยายุทธิษฐิระเป็นเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งภายหลังก็คือราชวงศ์สุโขทัย ย่อมเป็นเรื่องที่จะแต่งตั้งอุปราชให้กันได้ยาก เพราะแน่นอนว่าบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องของคนแค่สองคน เพราะเมื่อใดก็ตามที่แต่งตั้งขึ้นมาแล้ว ย่อมได้รับเสียงคัดค้านจากเหล่าบรรดาขุนนางและเชื้อพระวงศ์อีกเป็นจำนวนมากในอยุธยา และบ้านเมืองก็จะเกิดความวุ่นวายเป็นจลาจล เหตุนี้พระองค์จึงได้เพียงแต่งตั้งให้พระยายุทธิษฐิระเป็นพระยาสองแควครองอยู่เมืองพิษณุโลกเท่านั้น และจึงกลายเป็นว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อได้ขึ้นครองราชย์ก็ทรงผิดสัญญากับพระยายุทธิษฐิระเพราะไม่ยอมตั้งให้เป็นอุปราช เหตุนี้จึงกลายเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พระยายุทธิษฐิระซึ่งมี background เป็นเชื้อพระวงศ์นั้นไม่พอใจ และมีใจออกห่างอยุธยาไปในที่สุดจนกลายเป็นว่าพระยายุทธิษฐิระเป็นบุคคลที่ประวัติศาสตร์เชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่ชักศึกเข้าบ้านทำบ้านเมืองให้แตกแยกไปเข้ากับล้านนาเพราะเหตุน้อยใจ แต่หากมองกันในอดีตหลายคนอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำว่าใครถูกใครผิดเพราะทั้งสองพระองค์ต่างก็มีเหตุมีผลที่แตกต่างกันแต่หากฟังกันในบทวิเคราะห์ยุคปัจจุบันกลับเห็นเรื่องราวมุมมองแปลกๆว่าจริงๆแล้วสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอาจไม่ทำผิดสัญญาก็เป็นได้หากมองกันจริงๆสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอาจจะอยากให้พระยายุทธิษฐิระเริ่มสร้างผลงานสร้างบารมีให้กับตัวเองก่อนที่จะถูกสถาปนาหรือเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆในเวลาต่อมาซึ่งหากจะวิเคราะห์กันจริงๆในช่วงหลังแม้แต่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก่อนจะขึ้นมาครองกรุงศรีอยุธยาก็ต้องเคยปกครองเมืองพิษณุโลกมาก่อนเหตุนี้การส่งพระยายุทธิษฐิระลงไปปกครองเมืองพิษณุโลกและตั้งตำแหน่งผู้รั้งเมืองให้ก่อนซึ่งเป็นตำแหน่งของขุนนางระดับสูงให้ย่อมถือว่าตำแหน่งเหล่านั้นยังมีสิทธิ์ที่จะให้พระองค์ได้ไต่เต้าขึ้นไปสู่ยศบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่กว่าเดิมได้ในอีกไม่ช้านานแต่พระยายุทธิษฐิระท่านน่าจะไม่มองแบบนั้นท่านกลับมองว่าการตั้งท่านไปรั้งเมืองยศแบบนี้เหมือนกับการลดพระเกียรติมากกว่าและแอดมินว่านะคะท่านเองอาจจะไม่ได้แคร์เรื่องของระบบการปกครองและสายตาของขุนนางเชื้อพระวงศ์ในอยุธยาว่าจะมองยังไงหากอยู่ดีๆมาตั้งท่านเป็นอุปราชเลยซึ่งพูดง่ายๆเหตุการณ์บาดหมางใจกันในครั้งนี้พระยายุทธิษฐิระใจร้อนรีบน้อยใจแล้วก็ไปเข้ากับล้านนาซะก่อนส่วนนักประวัติศาสตร์อีกกระแสหนึ่งก็ได้วิเคราะห์ว่าการเอาใจออกห่างของพระยายุทธิษฐิระนั้นเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันซึ่งสาเหตุหนึ่งคือความน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ครองราชย์ในสถานะพระมหาธรรมราชาที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัยสืบต่อจากพระราชบิดาซึ่งจะเหตุผลใดก็ตามที่ทำให้ท่านไปเข้ากับล้านนาสิ่งหนึ่งเลยที่ตามมาก็คือทำให้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสียพระทัยมากในบันทึกเล่าถึงการมีใจออกห่างของพระยายุทธิษฐิระไว้ประมาณว่าราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พระยายุทธิษฐิระลอบส่งสารไปทูลพระเจ้าติโลกราชขอขึ้นกับเชียงใหม่ทั้งยังนัดหมายให้พระเจ้าติโลกราชยกทัพมาตีเมืองปากยมสุโขทัยและชากังราวได้สำเร็จเมื่อยกทัพกลับพระยายุทธิษฐิระจึงอพยพครอบครัวเมืองพิษณุโลกไปเข้าด้วยกับพระเจ้าติโลกราชและช่วยราชการสงครามทำประโยชน์ให้กับฝ่ายล้านนาส่วนอีกบันทึกเล่าว่าพระยายุทธิษฐิระผู้มีใจชั่วร้ายไปเผื่อแผ่กับพวกศัตรูให้เข้ามาอยู่ในเมืองเฉลียงแล้วบังอาจอวดกล้าครั้นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงทราบจึงโปรดแต่งกองทัพช้างกองทัพม้ายกมาอย่างรวดเร็วส่วนพระเจ้าติโลกราชเจ้าล้านนานั้นทรงชุบเลี้ยงพระยายุทธิษฐิระในตำแหน่งพระโอรสบุญธรรมทรงให้ครองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยรวมถึงพะเยาซึ่งเป็นหัวเมืองฝ่ายอาคเน ซึ่งรวมอาณาบริเวณเมืองพร้าว เมืองอำเภองาวและกาวน่าน ต่อมาเมื่ออยุธยาบุกเข้าตี พระยายุทธิธิระและทหารฝ่ายล้านนาก็สู้ไม่ได้ เสียสุโขทัยและศรีสัชนาลัย แก่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระยายุทธิธิระจึงครองเพียงเมืองพะเยาและหัวเมืองอาคเนย์ของล้านนาเท่านั้น ตัดกลับมาที่พระยายุทธิธิระค่ะ ที่พระองค์น้อยใจสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แต่เมื่อมาอยู่ฝ่ายพระเจ้าติโลกราชแล้ว ก็ยังไม่พอใจในสถานะที่เป็นแค่เจ้าเมืองพะเยา มีบรรดาศักดิ์ชั้นเจ้าสี่หมื่นเท่านั้นเอง และแม้พระเจ้าติโลกราชจะสถาปนาพระยายุทธิธิระให้เป็นถึงพระเจ้าลูกหรือลูกพระเป็นเจ้า มีตำแหน่งดุจพระโอรสบุญธรรมแล้วก็ตาม แต่พระยายุทธิธิระก็ยังเห็นว่าสถานะเช่นนี้ต่ำต้อยเกินไป เมื่อเทียบกับการเป็นถึงพระราชโอรสกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยมาก่อน ภายหลังจึงมีเรื่องผิดใจกับพระเจ้าติโลกราชหลายเรื่อง อีกทั้งพระยายุทธิธิระได้ถวายแม่เท้าหอมุกสตรีรูปงามจากกรุงสุโขทัยให้เป็นพระสนมเอกของพระเจ้าติโลกราช ภายหลังนางผู้นี้เองที่คอยใส่ไฟท้าวบุญเรือง พระราชโอรสองค์เดียวของพระเจ้าติโลกราชอยู่เนืองนิดจนพระเจ้าติโลกราชหวาดระแวงว่าพระราชโอรสจะแย่งชิงราชบัลลังก์จนถึงกับสั่งประหารราชบุตรแต่ทว่าพระเจ้าติโลกราชกลับไม่ได้มอบสถานะใดเพิ่มขึ้นให้แก่พระองค์ในฐานะพระราชบุตรบุญธรรมเลย ส่วนความสัมพันธ์กับอยุธยายิ่งแล้วใหญ่ เพราะข้างฝ่ายอยุธยาเองตราหน้าประจานว่าพระยายุทธิธิระคือคนใจคดชั่วช้าคบไม่ได้ ถึงกับบันทึกไว้ตราบฟ้าดิน โดยถ้อยคำที่รุนแรงหลายบทในยวนพ่ายโครงดัน หากจะมองกันในแง่ไม่ดีแล้ว พระยายุทธิธิระคือผู้ที่ทะเยอทะยานมากจนเกินไป บางครั้งก็ไม่เลือกวิธีการ ทั้งทรยศอยุธยา ยุยงให้เชื้อพระวงศ์ล้านนาแตกกัน เพื่อตัวเองหวังจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่หากมองกลับกัน พระยายุทธิธิระก็เป็นบุคคลที่อยู่ยากในช่วงที่บ้านเมืองกำลังเปลี่ยนแปลง ผนวกดินแดนเข้าด้วยกัน ระหว่างหัวเมืองฝ่ายเหนือกับอยุธยา อย่างไรก็ดีค่ะ เรื่องราวที่พระยายุทธิธิระผิดใจกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็กลายเป็นศึกขยายดินแดนยืดเยื้อถึง สิบแปด ปี มีผู้คนต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมากในการทำสงคราม ก่อนที่ภายหลังหงสาวดีจะเริ่มเรืองอำนาจขึ้นมาตามลำดับค่ะ วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ เราหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์กลับไปไม่มากก็น้อย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ